อันนี้จะได้จากการ ล่าสัตว์ ลอบยิงประเภทเสือหรือหมูป่า ในทวีปใหม่ ที่เรา เปิดมา ตรงนี้นะ ตรงนี้นี่นะ นี่ตรงนี้ที่เปิดรอบยิงหรือว่าขุดโหนดตรงหุบเขาบอมบาวี ก็ได้เช่นกันอันนี้ฉันได้จากการขุดโหนด ฉันได้จากการขุดโหนด มันก็ได้จากการยิงหมูป่า เม็ดหนึ่งฉันยิงหมูป่าประมาณ4 ชั่วโมงนะคะ ยิง4 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็นะ ทีนี้นะ ขุดโหนดเป็นวิธีหาที่สบายสุดแล้ว ใช้คนงานขุดประเภทเผ่ามนุษย์ นี่นะขุดได้นะ จะเอาลงไว้ที่หมู่บ้านนี้ก็ได้หรือหมู่บ้านนี้ก็ได้ เนี่ยเผ่าคนจะขุดได้ไวขุดได้เร็วแล้วก็ โชคลาภนะพวกนี้มันเป็นประเภทของแรให้เน้นคนงานขุดเป็นประเภทแต้มโชคลาภเยอะๆ ใช้สะเก็ดแห่งเวทมนต์50 อัน และผลึกแร่สุกสว่างเวทมนต์100 อันและหินดำอาวุธ100 อัน ก็จะเป็น เจมทำลายล้างอำมหิต นี่นะ พลังโจมตีมอนสเตอร์เพิ่มเติมบวก7ค่าความเสียหายโจมตีหลัง 1% นะในนี้เขาเขียนผิดนะ แล้วก็ใส่ดูนะ โดน10 อันแต่ถ้าอย่างง่ายจะได้ค้อน
Make it clear. Only the ones following the Lord
มันขาดอัญมณี
customer.
ฉันจะเอาสักเม็ดหนึ่งเอาเนี่ยเดี๋ยวไฟออก นะ ได้แล้วปึ๊บ ทีนี้ฉันก็ทำอีกอันหนึ่งอ่ะ ใช้สะเก็ดเวทมนต์50ใช้ ผลึกแร่สุกสว่าง101แล้วก็หินดำอาวุธ101 นี่นะเราก็จะใส่เจมใหม่ให้ดูนะ เป็นยังไง แล้วเอาแบบว่าตีเซตแบบว่าตีแบบ ฟาร์มมอนแบบโคตรแรงนะฟาร์มมอนแบบว่าแบบแรงๆเบิ่มๆใช่ไหมก็ แต่ว่ามันจะตัวบางนะ <laughs> ถ้าไม่ใส่ เร็ว ต้องแนะนำให้ใส่เจมป้องกันบ้างก็ดีนะ อย่าใส่แต่ damage เทียวไรเด้อ ถ้าใส่อันนี้2อันแล้วใส่อันนี้ไม่ได้นะ เจมใหม่เนี่ย อันพวกนี้เนี่ยมันใส่พร้อมกันไม่ได้นะ ใส่พร้อมกันกับอันนี้ไม่ได้ แต่ว่าจะใส่อันนี้ก็ได้นี่ หรือว่าจะอย่างนี้ก็ได้ ใส่ไปแล้วหนึ่ง อ๋อ ใช่ใช่แล้ว เพราะว่า เอ้ย ไม่ใช่ อธิบายผิด
กินบัตรประจำตัวสอง
ฮะ
บัตรประจำตัวสอง
ได้
กินยัง
ยังตลอดมาแล้ว นี่เห็นไหม เราใส่เจมใหม่พร้อมกันได้นะ แบบนี้ เป็น ตีมอนที่ว่า แต่ว่าไม่อยากแนะนำให้ใส่แบบนี้เท่าไหร่ มันตัวบางเกินไปนะคะ เวลาไปฟาร์ม high tier นี่โดนจับแตก ได้ง่ายเลยนะ อันนี้ต้องใส่อันเดียวนะ ถ้าใส่2อันก็จะใส่ ตีหลัง12เปอร์ไม่ได้นะ ไอเจมคิเนี่ยนะ เราใส่คู่กับมุมใหม่2อันน่าจะได้ น่าจะพอดี อันนี้จะต้องใช้แม่นบ้างนะ ถ้าเราไม่มีแม่นก็ตีมอน high tier ไม่เข้า ประมาณนี้นะ